วิธีปฏิบัติกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน
เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ท่านจะได้ยินสัญญาณเตือนภัย กรุณาสังเกตสัญลักษณ์และประตูทางออกหนีไฟที่ใกล้ตัวท่านมากที่สุด
สำหรับโรงหนังแห่งนี้มีประตูทางออกฉุกเฉินทั้งหมด 4 ช่องทาง ค่อยๆ เดินไปตามป้ายทางออกฉุกเฉิน พยายามอย่าวิ่งอาจเกิดเหตุหกล้ม บาดเจ็บได้
หากมีกลุ่มควันจำนวนมาก <coughs> กรุณาก้มตัวให้อยู่ในระดับต่ำและตรงไปยังทางออก
หลีกเลี่ยงการเบียดเสียดออกทางเดียวกัน เจ้าหน้าที่ของโรงหนังสยามภาวลัยจะให้ความช่วยเหลือท่านโดยเร็วที่สุด
เมื่อออกจากโรงหนังได้ โปรดรวมตัวกันที่ด้านนอกของห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน
ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาดในกรณีเหตุฉุกเฉิน
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวเตรียมใจ และพร้อมรับชมการแสดงที่ laneige x หยิ่นวอร์มอบให้กับทุกท่านนะครับ อ้อแล้วก็อย่าลืมรักษาระยะห่างตามมาตรการโควิด -19 ด้วยนะครับ
รับรองว่า Laneige x หยิ่นวอร์ A Treasure Hunt Day จะสร้างเสียงหัวเราะ <laughs> ความประทับใจและความทรงจำร่วมกันตลอดโชว์อย่างแน่นอน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ